สบายดีสุขุสุคนทั้งลาวทั้งไทยและต่างประเทศ ทุกหม่องทุกบ่อนพี่น้อง มื้อนี้มานั่ง กินลมชมวิวอยู่แคมถนนพี่น้อง อากาศก็เย็นเย็นมื้อนี้ ยามมื้อเช้า อยากนอนอดเอา กระเพาะขึ้นอยากนอนพี่น้อง อยากนอน ลงนี่คือสิมีแรงจ่วยๆ อดเอาค่ะ นั่ง เขาเจ้าว่าขาย ขายเครื่องขายของห้ามนอน มันบ่คือเนาะพี่น้อง ไปนอนมันก็บ่คือแล้วมันก็บ่คือแหล้วนอนขายเครื่องขายของ สาวนาตาลีไปเห็นบ่อน บ่อนอื่นน่ะขายของผัดนอนเนาะ คือจั่งบ่คักเนาะ บ่คือ ผัดนาตาลีก็อยากนอนคือกันพี่น้องอดเอา แต่ก็นอนเบิดคืนสอดแจ้งเพิ่นอยากนอน อยากนอน อากาศช่วงเช้านี่เย็น แต่ว่าช่วงบ่ายก็คือสิร้อน ต้องเพราะอากาศก็สิร้อนขึ้นไปตามลำดับเนาะพี่น้อง ช่วงนี้ล่ะพอดีพอดีพี่น้องลมพัดเย็นว่อยๆ ง้อยตะพังคลองบ้านนาตาลีน่ะเย็นเย็นนะพี่น้องเอ้ย ว่าพื้นลมพัด ลม ลมเป่าเย็นใกล้แม่น้ำเนาะ แม่น้ำใหญ่ ลมแรงลมพัด ตอนนี้ก็นั่งฟังเสียงนกเสียงหนูร้องอยู่เรือนอยู่ชานพี่น้องนั่งเฝ้าร้านกาแฟนี่แหละ นั่งไปตามประสาพี่น้อง นางก็ภูมิใจนางก็ดีใจพี่น้อง เพิ่นก็ตื่นมาค่ำมาก็อาชีพนางก็คือจั่งซี้แหละ ขายกาแฟไปวันวันสืบต่อไปวันวันก็พอ มื้อ มื้อละสิบมื้อละซาวก็ว่ากันไปนะพี่น้อง โฮมเอา เก็บเอาโฮมเอา น้อยก็โฮมเอาเนาะค่ะพี่น้อง คันแม่น เราก็สู้ไปนี่แหละพี่น้องสู้ไป ว่าสิได้เป็นกอบเป็นกำก็บ่ได้ดอก ได้พอซื้อ พอซื้อกินก็เติมน้ำมันรถเท่านั้นกับเติม เติมเน็ตก็ทั้งยากพี่น้อง บางเทื่อบ่พอกัน ขอยืมนำแม่ ยืมนำแม่เอา คนเราก็บ่ว่ากันนะพี่น้อง ผู้ถูก ผู้ถูก ถูกผู้มั่งผู้รวยก็รวย ผู้ร่ำผู้รวยก็มี ผู้มั่งผู้มีก็มีเนาะพี่น้อง ถูกผู้ทุกข์ผู้จนก็มี ก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้อง สู้ไปตาม สู้ไปตาม ไปตามประสานั่นแหละ สู้ไปสู้มา คือนาตาลีน่ะก็ดีใจแหล้วพี่น้อง มีร้านกาแฟอยู่ได้ขายแต่ละมื้อแต่ละมื้อเนาะพี่น้อง พอได้ขาย พอได้ บางมื้อก็บ่ได้จักจอกจักแก้วดอก ก็ขายไปบ่ได้ว่าหยังพี่น้อง ขายไปแล้วแต่ แล้วแต่ผู้อยากซื้อ ผู้บ่อยากซื้อก็บ่เป็นหยัง ผู้ซื้อก็มาซื้อ ขาย ขายให้ มันก็ เขาก็เมื่อยกินเมื่อยละเมื่อย เขาเมื่อยกินเมื่อยนั่นเนาะพี่น้อง มันหลายอันหลายแนวแล้วเพิ่น ร้านกาแฟนางนาตาลีก็แต่โดนแล้วประมาณ สิบกว่าปีแล้วพี่น้อง หึ สิบกว่าปีแล้ว สิบสี่สิบห้าปีแล้วพี่น้อง ตั้งก่อนหมู่ก่อนบ้านก่อนเมือง ก่อนสิได้กัน แต่กี้แต่ก่อนก็พอมีเงินอยู่พี่น้อง พอมีเงินอยู่ อ่า น้องสาวเพิ่นละถามว่า เจ้าสิขายบ่กาแฟ อั่น กาแฟแพนอิหยัง แฟรนไชส์บ่ เพิ่นว่าจั่งซั้นแหละ อั่น สาขามาแต่ สาขา ทั้งเว้าทั้งมื้อ อยากนอน <chuckles> สาขาเพิ่นมาแต่ไทย เพิ่นมาแต่สกลนครหรือว่านครพนม สองอันนี้แหละ เพิ่นมาตั้งอยู่หลักสามสิบห้าในบ้านนาตาลีเลยพี่น้อง ก็พอดีมื้อนั้นน้องสาวเพิ่นไปจดเอาเบอร์ เออ บ่แม่นบ่แม่น ไปบอกคนอยู่หั้นแหละ คนปูน เอ่อ อยู่ในอั่นแฟรนไชส์น่ะบ่อนเพิ่นอยู่หั้นแหละ ไปติดต่ออยู่หั้นเพิ่นก็บอกเขาเจ้ามานะพี่น้องว่า ตั้งมาติดตั้งร้านกาแฟให้เราอยู่นี่ เพิ่นก็มาติดตั้งให้ ข้ามสะพานมาเลยพี่น้อง มาทางอั่น มาทางร้านมาทางนี้แหละ มาเบิดพะเลอเลยพี่น้อง เพิ่นเอาใส่ ใส่รถมาเลย มาเบิดนี่แหละ ใส่รถอั่นกระบะวีโก้สีขาวเพิ่นมาเนาะพี่น้องเนาะ มาฮอดบ้านนาตาลีก็ประมาณเก้าโมงหรือสามทุ่มกลางคืนแล้วพี่น้องมาตั้ง มาตั้งมาหยังเนี่ยก็มา เพิ่นก็มาส่งมาหยังมา มาเรียนมาหยัง มาบอกสูตรคักแน่ มื้อเพิ่นมาอั่นบอกสูตรน่ะ เพิ่นมาอั่นให้นาตาลีอั่นเรียนทำน่ะ นาตาลีเพิ่นเป็นผู้ดีติดฟ้อนอั่น อั่นกลองยาวไป ไปซ้อมฟ้อนกลองยาวนะพี่น้อง ก็พอดีน้องสาวเพิ่นเรียน เรียนท่า ฝึกท่า สอนท่า ก็มาจดใส่นั่นหนังสือจดใส่อั่นกระดาษไว้นำ พอดีได้สองหัว สองหัวกระดาษพี่น้องจดไว้ ตื่นเช้ามาแล้วก็มาเล่าแต่เช้าๆจื่อปัดโธ่พี่น้องเอ้ยจื่อติดปากติดคอเลยได้จำไว้เลยจำติดปากติดคอตื่นเราก็ตื่นแต่ดึกเราก็มาเล่าจำไว้ติดปากติดคอพี่น้องจำมาได้มื้อแรกๆเขามาซื้อน่ะว่าตกมกตกใจพี่น้องเอ้ยบ่เคยขายเครื่องบ่เคยขายของเนาะย้านเฮ็ดบ่ถูกย้านทำบ่ถูกโอ๊ยสั่นหยอกๆ เขามาซะมื้อแรกนั่น มื้อแรกน้องสาวเพิ่นขาย เพิ่นว่าเขามาซื้ออั่นชาบักนาว จักเขาเฮ็ดถูกหรือบ่ถูกเพิ่นว่าประมาณจั่งซั้น แล้วก็มื้อต่อมานาตาลีก็ขายกาแฟพี่น้อง เขาก็มาซื้อ เขาก็จำมาได้สูตรหั้นแหละ ก็ยังมั่นใจแหน่บ่มั่นใจแหน่ เราก็ย้านมันผิดพลาดเนาะพี่น้อง แล้วเขาก็เว้า เขาก็ซ่าว่าแซ่บ สูตรของนาตาลีน่ะแซ่บ เจ้าก็ว่าแซ่บ ข้อยก็ว่าแซ่บ ผู้นั้นก็ว่าแซ่บ ขายไปขายมาก็มารับมาหลายพี่น้อง คือว่าล่ะมันซุมื้อน่ะคนก็ขายหลาย คือ อ่า น้ำมันน้ำปั่นน้ำกาแฟได้ขายหลายพี่น้อง แต่ละหม้องแต่ละบ่อนก็มีเบิดซุอันซุแนว เขาก็บ่ได้ค่อยมากินนำเราปานใด นอกจากว่าผู้เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเมื่อยแล้ว ผู้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเมื่อยแล้ว แต่ว่าดั้นด้นมาหานาง มาหานางเพื่อถือกระติกถือหยังมาเอาโลดพี่น้องเนาะ ประมาณจั่งซั้น กับนาตาลีก็บ่ได้ค่อยอยู่บ้านอยู่เรือนพี่น้อง มีแต่ไป ลางเทื่อก็ไปถ่ายคลิป ไปถ่ายคลิปแหละส่วนมาก ไปแล้วก็ปิดร้านปิดหยังเขาก็บ่ บ่รู้ว่าเราสิเปิดมื้อใดเนาะพี่น้องเนาะ คันมาก็ย้าน ย้านปิดเขาก็บ่มาเลย ก็เลยว่าบ่ได้ขาย มื้อเปิดก็บ่ได้ขาย มื้อ มื้อปิดก็คนมาประมาณ ประมาณว่าจั่งซั้น มันเลยบ่เข้ากันเนาะ ก็ขายไปตามประสานี่แหละพี่น้อง ได้ก็เอา บ่ได้ก็บ่เอา ก็บ่ได้ว่ากัน เว้าไปมาตาอยากหลับซึมๆมันเย็น อากาศเย็นเย็นยามมื้อเช้า ล่ะครับพี่น้อง จั่งใดก็ขออนุญาตบาดคำเด้อพี่น้องทุกผู้ทุกคน ผู้เบิ่งผู้ชมผู้ติดตามทุกผู้ทุกคนทั้งไทยทั้งลาว ขอบบุญขอบคุณเด้อค่ะ สบายดี ไปละค่ะ คันว่าถูกอกถูกใจก็อย่าลืมกดกระดิ่งเด้อเด้อ เด้อพี่น้อง เพื่อว่าบ่พลาดคลิปใหม่ต่อไปเนาะค่ะเนาะ